สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันช่องอีสานวาสปอนะคะ1 เดือนค่อยถ่ายทีนึงนะคะมันมีคนด่าเฮา
โอ้ยคือกันเลย คือกันเลยมื้อนี้จะก็ได้คลิปหนึงในรอบเดือน
เออ
ในรอบปีนี้พร้อม
มีคนด่าเฮาเขาก็จะไปว่าค่ะแบบ มันกระทนบ่ได้นะ ได้ปีเป่ามีคนด่าเฮาที่เขาจะ
โอ้ยบ่เกี่ยวข่อยเด้อ
ค่ะ
บ่เกี่ยวกับข่อยเด้อ
บอสมันหมดมันต้องขึ้นเอาคานไฟขึ้นหมดค่ะ
ไปเมีย
บอจะฝ่าวถ่ายคลิปอยู่
เมื่อมีแน่น
มันเป็นอย่าง
เซ็ตสู้มาเวอร์
ฮะ
อยากได้อย่างหนาคือครูปอแบบว่าไม่ได้แต่งตลกยากมันตลกเอง
ซูบูรี่กูบอก บูลี่ติ
บ่ได้บุรีมันเป็นอีหลี
เดี๋ยวมาได้แป๊บนึง มีคนวายเฮากับปยอมดอกนี่ แมวล่าค่ะแต่งตัวค่ะ โจจากงานกรุณาแต่งกุ้มตลกเท่าๆนั่น
เติมมาจากบาทเด้
ขึ้นมาโหลด ขึ้นมา
ผู้ใดเท้าอยู่นี่ก็บ่เฒ่าจะคนเด้
เปิดพวกกับพี่แต่พูดซื้อว่าปอละเท่า
อ
สุคือวายฉันคักแขกฮะ พี่
บ่ได้ว่าเนี่ยนะ
นี่คือวายน้องคักแขกเครื่องสมานไปลักมาใส่
เอามาตวัด
ฮะ
มาตวัดเห็นบ่เห็นบ่คิวกูเลยเปิ้นเลย
นี่ ฉันไม่ได้ทำนะคะ ฉันไม่ได้ทำนะ ผู้ใดว่า ผู้ใดว่าฉัน เร็วๆพวกตลกแก่ๆนะรีบแต่งตัว
อีดอกทอง
อ้าว
บ้าน
ไม่แหลมไม่เฒ่าเมีย
นี่เต้นนี่ไม่จะมาล่ำเถ่าก็ตลกเถ่าเนาะโอ้
สัตว์
บอกคำหยาบในคลิปฉันบอกฮะ
สวัสดีครับพี่โกติ
ไอ้เบิร์กขนาดตบได้รังแกนี่
การใช้ โอ้ยอย่าเซ็ตปาก
ถ้าจะเป็นพวกน้องสาวนะคะ
อะไรนะ
เอาแม่ไปเอาของใครมาเนี่ย
ก็ไปซื้อไง60 บาท
แมนมันเกินราคาเกินราคา
อันละ 60 บาท
จะไปเบิ่งน้องสาวนะคะ ก็เลยเอาละมั้งแต่งหน้านี่
โอ้ยเธอฉันหานั่นอยู่
หาอย่าง
หาอะไรวะที่มันแชร์น่ะ
สวัสดีค่ะ
ตรงไหน
ฮะ แต่งเองเป็นบ่หน้านั่น
แต่งเองเป็นไหม
ไม่เป็นหนูให้แต่แม่แต่งให้
แต่งหน้าเองกับพ่อเป็น
ต้องหัดนะเราอยู่หมอลำ
หัดเด้ ไปแต่งโทษมีติ๋มมาได้เด้ น้าแม่นางแน่ลูก ได้อย่างมาแน่สูตรนั่น
สวัสดีค่ะสวัสดี11ท่านนะคะ
ชุด หนูได้แต่ชุดลำซิ่งมาแต่ว่าแม่ติ๋มหาให้แล้ว
เดี๋ยวว่างจะเอาลำไยไปฝากน้องๆค่ะแต่งหน้าน้องขอบคุณ
หนูใส่ของแม่ติ๋ม
เออ
นะคะขอบคุณค่ะ
ปาดแตงหนามาตัดออกให้ขี้เดียดขี้เดียดขี้เดียด
ไม่ต้องไว้ให้มันยาวเลยแล้วก็ทำทรงใหม่
หนูไวอยู่
ไม่ต้องใส่ค่ะ
ฉันไปเต้นหมอลำหาเขาดาฉันเขาลุ่มดาฉันฉันเลยมาหนี เขาเอาขึ้นฉันสมอลำบดี หาแตงหน่ะการคิวอยู่บอก
กันก็เนาะคิดว่าเป็นทรง
นะคะ ลูกสาว เป็นกำลังใจปอไซนะคะ1 เดือนถ่ายครั้งหนึ่งนะคะ เพราะขี้เกียจถ่าย ไปสิสุ่มโทรศัพท์ไปกับกลุ่มนะคะเพราะว่าบ่มีโทรศัพท์ถ่ายคือเปิดโอ้ยให้กินน้ำแน่เอ็ดนั่นคือจะเป็นตะเย็นก็โคกอยู่ดอก แค่ใส่แก้วนะให้กินน้ำแน่ใส่น้ำแข็งนะพี่ นี่ขอเด็กหน่อยเอา กูสิคืนหายสำเร็จเบิกเงินนั่น <laughs> กูสิกดเบลเยี่ยมซะเด้
ไปออกงาน
เยี่ยมมาตลอดเลยนะ
คุณแม่แต่งให้มา
ขอบคุณค่ะโอ้ยมีแห้งหลาย มันก็ต้องการผมหน้าผากน้ำได้เนาะ
พอเวลาหนูแต่งคิวมันสิเปิดไปทางหนึ่ง
เออนั่นแหละ มื่นตาแน่
อย่าเฝ้า
<laughs> พี่น้องค่ะ
อย่าเฝ้าด่า อย่าเฝ้าวีน
เขาไม่ได้วีนะเขาบอกน้องเลยเซอร์ ทุกน้องมีบอล่ะลูก สื่อเด้อเขาไม่ขายอยู่เด้ ก้ากำลังแต่งหน้าให้น้องนะคะเพราะว่าได้รับมอบหมายจากพี่โจมานะคะ
กลายเป็นหน้าที่ไปแล้วค่ะ ว่าแต่ผู้ใดมาใหม่ถิ่มมาให้เฮาโลดไอ้โจ หลับตาไว้เลยเดี๋ยวคนทำ
นี่นะคะ เราต้องใส่ความเงียบนะคะเพราะว่าสร้างเพื่อจะต้องขออาสมาธินะคะ ว่าตัดหางเอาเลยนะ
ดูก่อนว่ามันยาวไหม
เนาะ
ยาวอยู่ดอก
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี16ท่านนะคะครูจะเฝ้าจากน้องด้วยค่ะเห็นบอลได้นี่ก็มีแต่คนว่า ครูปอจาสวัสดีครูปอจาสวัสดี
จะมาจาดอะไรเบิ่งไลฟ์สด
จัดเต็มเลยนะคุณครูพี่เลี้ยงโอเคค่ะ
จะมาจาดอะไรไม่ได้มาจาดสักหน่อยมานั่งดูลูกสาวพาลูกสาวมาแต่งหน้า เดี๋ยวสูเดี๋ยวซุ่มสูเดี๋ยวซุ่มสูเดี๋ยว
ดัง
เออก็ให้แม่พาไปเฮ็ดมีเงินน่ะ
หนูไม่ทำหนูว่ามันเจ็บ
เจ็บเราก็ต้องทำนะเราใช้หน้าตาทำงาน
มันต้องเฮ็ด มีเงินแล้วก็เสริมดัง
จริงๆอันนี้แนะนำ
ให้มันเหินเหิน
เจ็บก็ต้อง
พ่อโจบอกว่าไม่ต้องทำ
อย่าไปเสือเราเขาต้องเฮ็ดหนาเขาให้มันงาม
มันจังเหินคือดังเอี่ยละ โอ้ย เฮ็ดเหินเหินคือดังใหญ่เลยล่ะ
ให้แม่เซ็นรับไปเลยค่ะ เซ็น พี่เทนไงไปบอ
เขาบูลลี่ฉันเขาบูลลี่ฉันแห้ง
อันนี้ใส่เอลอันบอนี่
เออใส่ไปโหลดจังตาหน่วยไงตาน้องเขาน้อยๆ
สวัสดีค่ะ21ท่านนะคะ แม่ไรจะทำคลิปจ้าครูปอคนสวยพี่รอดูโอเคค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปไลฟ์ช่องแม่ติ๋มต่อค่ะให้น้องมาแต่งตัวก่อนเพราะว่าแสดง1 ทุ่มนะคะ FC มันมีเวลาน้อยนะคะ เป็นยังอันครูปอจังไปเอิญมาเพราะเป็นอย่างได้น้องต้องฝ่าแต่งโตค่ะ
เมื่อหลังนะต้องมาประมาณมาแต่เวนเวน
ไม่หนูตามหาอยู่หนูไม่
ไม่ทุกเช้าคือทุกเย็นหนูต้องเดินมา
เมื่อตาเมื่อตาดีๆรับตา
ต้องเดินมาได้แล้วค่ะ โอ้ย ติดตามมาเด้อค่ะเดือนหนึ่งจังทายเชียหนึ่ง ไปสอบมาแล้วบ่รู้ว่าจะใส่ได้โดนบอ
เท่าไหร่หรือเท่าไหร่ขีด
ฉันถ่ายคลิป
เมื่อตา
นี่
เรื่องเรา
ลูกสาวกำลังแต่งหน้าอยู่เด้อเดี๋ยวไปเบิ่งช่องอันของพี่กาต่อเด้อค่ะเดี๋ยวปอใส่กสิเศร้าก่อนแป๊บนึงเพราะว่าจ่าพี่น้องว่าให้รู้ว่าฉันกลับมาแล้วนะคะ
รับตา
บ๊ายบายนะคะลูกบ๊ายบายค่ะ